สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับคือตุ้มตอนที่เกิดจากการตอนนะครับกับภารกิจของลุงเกษตรที่ได้ทำการตอนกับฝรั่งสายพันธุ์ใหม่ครับสายพันธุ์แห่งอนาคตที่ลุงเกษตรแนะนำครับ สายพันธุ์นี้ครับเรียกกันว่ากิมจูแดงเบอร์ห้านะครับ พันธุ์นี้เป็นการปรับปรุงกันถึงห้าครั้งนะครับเป็นการผสมระหว่างหงเปาซือและแดงทับทิมสยามนะครับผสมพันธุ์และปรับปรุงพันธุ์กันถึงห้าครั้งเพื่อให้ได้ลักษณะถ่ายทอดลักษณะที่ดีตามต้องการข้อที่หนึ่งคือดกและไม่ทิ้งลูกนะครับติดลูกง่ายนะครับแล้วข้อที่สองก็มีความหวานเข้มกว่าข้อที่สามนะครับสีชมพูเข้มนะครับอ่าก็จะชิดเปลือกนะครับชิดเปลือกมีขนาดผลที่ใหญ่กว่านะครับจึงได้ลักษณะพันธุ์เด่นออกมานะครับหยุดที่การผสมห้าครั้งเรียกว่ากิมจูแดงเบอร์ห้าครับตรงนี้นะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ลุงเกษตรแนะนำนะครับเราทำการตอนนะครับแล้วก็ต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ของเราก็เป็นพันธุ์แท้นะครับตรงนี้นะครับตอนจากต้นที่เห็นผลผลิตแล้วนะครับตรงตามสายพันธุ์ไม่มีการกลายพันธุ์ตอนนี้มีบริการจัดส่งนะครับเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับในราคาที่ไม่แพงที่อยากให้ท่านปลูกจริงๆกับสายพันธุ์แห่งอนาคตพันธุ์นี้ครับกิมจูแดงเบอร์ห้าครับถือว่าเป็นพันธุ์ใหม่ที่น่าจะทดแทนหงเป่าซือได้ดีนะครับตรงนี้นะครับอีกหนึ่งทางเลือกที่อยากให้ท่านพิจารณาครับกับพันธุ์ใหม่พันธุ์นี้ครับกิมจูแดงเบอร์ห้าลักษณะดีลักษณะเด่นหลากหลายอย่างนะครับข้อสำคัญคือมีความหวานเข้มแล้วก็ไม่ทิ้งลูกง่ายนะครับติดลูกง่ายไม่ว่าท่านจะปลูกลงดินหรือลงกระถางได้ดีนะครับกับความหวานเข้มสีชมพูเข้มตรงนี้นะครับแล้วก็เมล็ดน้อยหรือบางลูกไม่มีเม็ดเลยนะครับทรงลูกนะครับสวยนะครับตรงนี้กับฝรั่งสายพันธุ์แห่งอนาคตอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ลุงเกษตรแนะนำครับกิมจูแดงเบอร์ห้าครับเรามีเป็นกิ่งตอนที่ ชำและปลูกใส่กระถางไว้ให้ท่านแล้วนะครับส่งถึงท่านไม่เกินสามวันนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับทักมาเบอร์นี้ได้เลยครับนี่ครับสำหรับท่านที่ต้องการต้นพันธุ์แท้นะครับโทรนะครับศูนย์ เก้า สอง แปด หก สี่ เจ็ด เก้า หก สามนะครับหรือจะทักมาทาง ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้เช่นกันครับศูนย์ เก้า สอง แปด หก สี่ เจ็ด เก้า หก สามนะครับสวนเราอยู่ที่หมู่แปดนะครับตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับชื่อว่าสวนเกษตรพันไม้เชิญเลยนะครับท่านที่ต้องการก็นะฮะไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับกับสายพันธุ์นี้นะครับกิมจูแดงเบอร์ห้านะครับตรงนี้นะครับโทรและทักมาได้เลยนะครับเรามีบริการเก็บเงินปลายทางกับสายพันธุ์ใหม่แห่งอนาคตครับฝรั่งไส้แดงกิมจูแดงเบอร์ห้าครับ